มาเด้อเที่ยวลอยกระทงงานวัดคลองสี่ พี่น้อง พาน้องไม้มาเที่ยวลอยกระทง กับพ่อใหญ่หลัก ฮะ
นะครับบางครั้งบางปีบางปีนะครับ เด็กบางท่าน บางครั้งเราเราอาจจะนึกถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกแต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้นมีทั้งผู้ช่วยนะครับมีทั้งอสม มีทั้ง สารวัตรกำนันอีกหลายหลายคนที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่ได้เอ่ยชื่อซึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญ
ได้ไหม
หรือท่านนายกที่น้อยคนจริงๆที่สามารถโทรหา ได้เกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็จริงๆจริงๆทั้งหมดที่นายกเข้าไปที่นะครับ เบอร์โทรท่านนายกเนี่ย แทบจะ แทบจะไม่ได้ถึงประชาชนอาจจะต้องติดติด หน้าห้องติดที่เบอร์ที่เป็นอบต นะครับเป็นเบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์ส่วนตัวแต่ท่านนายกบอกเบอร์ส่วนตัวให้กับ เสียดายวันนี้คู่ท่านนายกไม่มาเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะฮะ แล้วก็มีซุ้มอาหาร ไฟสวยๆนะครับจากท่าน ผู้ใหญ่อำนาจแก้วทองนะครับ
แต่จริงๆแอบอยากบอกว่างานบวชเราก็มี
ครับช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่าน ผู้เข้าประกวดนะครับนางนพมาศทุกท่านเลยนะครับทั้งสิบสี่ท่านนะครับขึ้นสู่บนเวทีนะครับซึ่งรอบนี้เรียกได้ว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วแล้วก็เป็นรอบที่ เรียกได้ว่าต้องตื่นเต้นนะครับต้องตื่นเต้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่า สาวงามทั้งสิบสี่ท่านนะครับ จะผ่านเข้ารอบ
ค่ะสำหรับสองรางวัลนี้นะคะในรางวัลแรกคือขวัญใจนางนพมาศค่ะนับจากคะแนนจากพวงมาลัยที่ทุกท่านนะคะได้ร้องให้กับนางนพมาศทั้งสิบสี่ท่านนะคะและในส่วนของรางวัลเครื่องแต่งกายงามอย่างไทยนะคะเป็นรางวัลที่ดูจากความสวยงามนะคะจากทางที่คณะกรรมการได้ตัดสินค่ะ
ใช่ครับ มันมันมันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้เพราะว่าอีกรางวัลหนึ่งก็คือเป็น
เอ๊ะทีมงานเฮาไหม
ความเห็นของคณะกรรมการนะครับและอีกรางวัลหนึ่ง
ค่ะอีกแล้วนะคะมีนางงามทั้งหมดสิบสี่ท่านค่ะเราเอาไปหารแล้วสิบสี่ท่านเนี่ย